น้องทาเรียลูกสาวน้ำฝนกุลณัฐเดินแฟชั่นโชว์ครั้งแรก เก่งมากไม่ตื่นเวทีเลย ฉายแววสวยมาตั้งแต่เด็กแล้วสำหรับน้องทาเรีย ลูกสาวสุดที่รักของน้ำฝนกุลณัฐเรียกว่าถอดแบบความสวยจากแม่มาเป๊ะ เป็นสาวน้อยลูกครึ่งที่สวยแต่เด็กเครื่องหน้าชัดมาก แถมล่าสุดต้องบอกว่าเป็นลูกไม้ไม่ไกลต้น เพราะว่าน้องทาเรียได้เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงแล้ว กับการขึ้นเวทีแฟชั่นโชว์ลูกสาวแม่น้ำฝนเดินแบบครั้งแรกทำเอาคนเป็นแม่ปลื้มมาก เพราะน้องทาเรียรับบทเป็นนางแบบเดินแบบครั้งแรก แต่ไม่ตื่นเวทีเลยลูก โดยน้ำฝนกุลณัฐได้ไปให้กำลังใจ ลูกสาวติดขอบเวทีและโพสต์คลิปน้องทาเรีย ลงอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าทาเรีย first fashion show good job ไม่ตื่นเวทีเลยนะลูก #ทาเรียวินเทอร์ #ทาเรียวินเทอร์ เอาพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ชมกันเยอะเลย เช่น สายเลือดนักแสดงนางแบบ เก่งมาก สวยหวาน น่ารัก น่ารักค่ะ คนสวย น่ารักค่ะ ได้คุณแม่มาเต็มๆ สวยออร่ามาก เหมือนแม่มาก สวยมาก หุ่นหน้าผิว ขอบคุณภาพครอบครัวน้ำฝนกุลณัฐภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ